เราก็จะเห็นปรากฏการณ์ก่อนการเลือกตั้งคุณหญิงคุณนายท่านนายพลพลตำรวจเอกเดินยกมือไหว้แม่ค้าข้าวแกงหวัดดีครับใช่ไหม
อือฮึ
พลตำรวจเอกมาถึงยกมือไหว้ปุ๊บแหวนเพชรเข้าตาตาแทบบอด
อืม
นาฬิกายกนาฬิกา
อืมบังแดดซะหน่อย
แต่พอเลือกตั้งเสร็จพวกนี้ก็จะหายไปมันก็ก่อกำเนิดอำนาจใหม่ขึ้นมาที่เขาเรียกว่าอำนาจ3วินาทีไง
<laughs>
วินาทีที่1โชว์บัตรไว้วินาทีที่2หย่อนลงไปตราบใดที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ยังติดกันเนี่ยอำนาจยังอยู่กับคุณนะถ้าเมื่อไหร่ที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แยกจากกันเมื่อไหร่เนี่ยหมดแล้ว
3 วินาทีพอ
ถ้าคุณอยากจะยื้ออำนาจไว้กับคุณนานๆคุณก็ต้องถือไว้อย่างนี้
ถือไว้นานที่สุด
<laughs> แต่คุณยื้อได้ไม่เกิน10วินาทีหรอก
เขาก็จะด่า <laughs> เมื่อไหร่จะหย่อน
เดี๋ยวก็บอกลง <laughs> ถูกไหมไม่ว่าคุณจะหวงอำนาจแค่ไหนสุดท้ายคุณก็ต้องปล่อยพอปล่อยแล้วหมดแล้วคุณก็จะไม่เห็นพวกด็อกเตอร์มาเดินไหว้แม่ค้าเขาขายข้าวแกงอีกต่อไปเพราะอำนาจถูกโอนให้เขาละ
ครับ ครับ
ยาอมสมุนไพรมะแว้งรสบ๊วย แก้ไอขับเสมหะ ตราสุภาพโอสถ มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป และ7-Eleven สนใจสั่งซื้อออนไลน์ @jpmc หรือสแกน QR Code
ยาอมแก้ไอมะแว้งตราสุภาพโอสถ
สวัสดีครับ DB สัวเถาวันนี้เรามาพบกับท่านกัปตันอีกแล้วนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราก็ได้มาคุยกันเรื่องการเมืองภายในประเทศเราบ้างนะครับหลายๆคนก็อาจจะได้ฟังเราพูดถึงการเมืองในประเทศก็อาจจะมีแง่คิดแง่มุมอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับทางต่างประเทศนะครับแต่เราก็อยากทำเรื่องการเมืองในประเทศเพราะเหตุผลว่ามันใกล้ตัวแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราควรจะพูดถึงมันจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเรามองไปย้อนไปในอดีตเนี่ยตั้งแต่สมัย14ตุลาเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมอายุแค่10ขวบผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มากแต่ได้ยินคุณครูที่สอนประจำชั้นพูดนะว่าเป็นประวัติศาสตร์คนต้องจับจดจำไว้ผมก็เลยไปตัดเอาไอ้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหัวเขียวนะครับเอามาเก็บไว้ตอนนี้ยังอยู่เลยครับเขาบอกว่ามวลมหาประชาชน
สวัสดีครับ ครับ
<laughs> ประท้วงแล้วผมเองก็เป็นมีส่วนร่วมตอนที่พฤษภาธมิฬผมก็ไปประท้วงม็อบมือถือเขาอยู่4คืนนะครับใน4คืนนั้นผมก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เป็นความรู้สึกใหม่ๆที่เดี๋ยวเรามาคุยทีหลังนะครับแต่วันนี้เราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับปัจจุบันก็คือม็อบ3นิ้วแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่ตอนนี้เปลี่ยนลักษณะของการสื่อสารเป็นโซเชียลมีเดียกันมากเทียบกับคนที่สมัย14ตุลาซึ่งใช้ใบปลิวในการแจกข่าวสารมันมีความแตกต่างหรือมีความเหมือนยังไงครับเชิญท่านกัปตันครับ
ครับ ครับคืออันเนี้ยที่พี่พูดมาแล้วนะไอ้14ตุลายุคตอนนี้ผมก็เด็กมากผมไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
แต่ว่าพอ6ตุลาเนี่ยพอจะรู้เรื่องละ
ครับ
พอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่เราก็ไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งอะไรเราก็เด็กอะนะ
ครับ ครับ
เราก็รู้ว่าเขาทะเลาะกันน่ะนักศึกษารัฐบาลอะไรก็แค่นั้นเอง
ครับ
นะฮะแต่ทีเนี้ยพอเรามาโตขึ้นอะไรขึ้นเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเราก็เฮ้ยมันความรู้สึกความนึกคิดอุดมการณ์ของคนแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็มีท่วงทำนองมันก็มีท่าทีของมันซึ่งสมัยก่อนสมัยนี้มันก็มีจุดที่เหมือนกันแล้วก็จุดที่ไม่เหมือนกันนะฮะก็เราก็มานำเสนออย่างนี้ทีนี้ขอปูพื้นนิดนึงนิดเดียวพอเพราะว่า
ครับ
มันจะเป็นทฤษฎีละแต่ว่าต้องมีความจำเป็นต้องอธิบายนิดนึงใช้เวลาไม่มากก่อนที่มันจะมา แบ่งแยกออกเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ชนชั้นกลางชนชั้นอะไรเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแต่เดิมเริ่มแรกเนี่ยลักษณะของสังคมไทยเนี่ยโครงสร้างของสังคมเนี่ยโครงสร้างอำนาจเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมเป็นพีระมิดอย่างนี้ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชมันเป็นสามเหลี่ยมสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็จะอยู่บน top บนยอดของพีระมิดเลยนิดเดียวแล้วลงมาก็จะเป็นขุนนางขุนนางก็มีไม่เยอะสมัยนู้นมีไม่เยอะก็แต่งตั้งกันไปคุณเป็นเจ้าพระยาคุณพระคุณหลวงเป็นท่านขุนแล้วขุนนางเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามีลูกน้องเยอะแยะเหมือนสมัยนี้เหมือนข้าราชการน่ะเขาก็อ้าวคุณได้รับเบี้ยหวัดแล้วคุณสามารถเก็บภาษีเองได้คุณจะไปใช้ใครเนี่ยคุณก็ตั้งเอาเองเนี่ยคุณก็มีทนายหน้าหอมีอะไรคุณก็ไปตั้งของคุณไปทำงานแค่นั้นเองเป็นลักษณะงานมันก็เป็นงานแบบชั่วคราวอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ได้มาอยู่ประจำออฟฟิศตลอดเราก็จะเห็นได้ว่าชนชั้นนำเนี่ยข้างบนเนี่ยมันนิดเดียวแล้วฐาน base ของพีระมิดเนี่ยกว้างมากข้างล่างทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าไพร่ภาษาอังกฤษเขาเรียก serf ไพร่นี่ก็ทำอะไรอ่ะไพร่ก็ทำนาใช่ไหม
อืมอืม
ทำนาทำสวนผลไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ชนชั้นล่างของสังคม
ชนชั้นล่างของสังคมทีนี้ความสัมพันธ์ของอำนาจมันเป็นอย่างนี้ชั้นบนเนี่ยเขาก็จะการเข้าถึงที่มาของอำนาจเนี่ยพระมหากษัตริย์ก็จะแต่งตั้งขุนนางลงมา
ครับ
ใช่ไหมขุนนางพอมีตำแหน่งก็จะใช้อำนาจชนชั้นล่างเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ว่าจะต้องส่งสวยชนชั้นบนใช่ไหมฮะแต่เขาไม่ได้ใช้วิธีเก็บภาษีเหมือนสมัยนี้เพราะว่าตอนนู้นคนมันทำนามันไม่มีเงินน่ะมันทำนาทำสวนแล้วมันก็ต้องใช้วิธีเกณฑ์แรงงานถูกไหม6
ฮะ ครับ
เดือนเขาก็ไปที หกไพ่มันก็จะมีไพ่หลวงไพ่สม6 เดือนก็ต้องไปอยู่กับนายสังกัดใช่ไหมอีก6 เดือนถึงจะมาอยู่บ้านอย่างเงี้ยสมัยถ้าไปเทียบเป็นสมัยนี้มันก็เขาก็ไม่ต้องทำอย่างนี้เขาใช้เป็นวิธีเก็บภาษีคุณไม่ต้องมาคุณจ่ายภาษีแทนสมมุติว่าคนฐานภาษีสัก
ครับ
20% เนี่ยก็เหมือนกับว่าเหมือนคุณโดนเกณฑ์แรงงานปีหนึ่งก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนครึ่งอะไรทำนองนี้เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องมาเอาตัวคุณมาใช้แรงงานแต่คุณจ่ายเป็นเงินภาษีแทน
ครับ ครับ
คุณก็ทำงานของคุณอยู่ไปอันนี้คือดั้งเดิมเพราะตอนมาเนี่ยมันมีเกิดการเปลี่ยนแปลง2475คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองมันโดน
อืม
disrupt โครงสร้างอำนาจมันโดน disrupt แบบชั่วข้ามคืนเลยนะ
อืม
มันเปลี่ยนภายในวันเดียวเลยนะ
อืม
จากตอนนี้สถาบันกษัตริย์เนี่ยถูกยกขึ้นไปเหนือยอดพีระมิดไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับโครงสร้างอำนาจตรงนี้แหละ
อืม
ขึ้นไปอยู่ยอดเป็นประมุขมีหน้าที่ในทางพิธีการเหมือนประธานาธิบดีสิงคโปร์ประธานาธิบดีอินเดียอย่างเงี้ย เหมือนควีนอลิซาเบธของอังกฤษลงมาเนี่ยถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่เรียกว่ารัฐสภา
ครับ
เป็นองค์กรใช้อำนาจสูงสุดของแผ่นดินรัฐสภาเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยรัฐบาลสภานิติบัญญัติมันก็จะมีอำนาจบริหารตุลาการอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ขุนนางโดนดันลงมาอยู่เป็นชั้นกลายเป็นข้าราชการทีนี้ทิศทางของอำนาจมันเปลี่ยนแปลงละจากเดิมเนี่ยเขาเคยจากถูกแต่งตั้งจากข้างบนลงล่างตอนนี้การจะเข้าสู่อำนาจสูงสุดเนี่ยมันกลายเป็นข้างล่างแต่งตั้งข้างบน
อื
แล้วมันโกงไม่ได้โดยเพราะมันใช้ระบบ one man one vote
อืม
ถ้าเป็นระบบบริษัทเนี่ยผมถือหุ้น 51% อีก 10,000 คนถือหุ้น 49% โหวตยังไงผมก็ชนะแต่ one man one vote ไม่ใช่งั้นเจ้าสัวที่รวยที่สุดของประเทศไทยกับผมเนี่ยเวลาเดินเข้าคูหานี่มี1เสียงเท่ากัน
ฮะ
เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยก็ต้องลงมาหาข้างล่างใช่ไหมเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ก่อนการเลือกตั้งคุณหญิงคุณนายท่านนายพลพลตำรวจเอกเดินยกมือไหว้แม่ค้าข้าวแกงสวัสดีครับใช่ไหม
อือฮึ
พลตำรวจเอกมาถึงยกมือไหว้ปุ๊บแหวนเพชรเข้าตาตาแทบบอด
อืม
นาฬิกายกนาฬิกา
อืม บังแดดซะหน่อย
แต่พอเลือกตั้งเสร็จพวกนี้ก็จะหายไปมันก็ก่อกำเนิดอำนาจใหม่ขึ้นมาที่เขาเรียกว่าอำนาจ3วินาทีไง
<laughs>
วินาทีที่1โชว์บัตรไว้วินาทีที่2หย่อนลงไปตราบใดที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ยังติดกันเนี่ยอำนาจยังอยู่กับคุณนะถ้าเมื่อไหร่ที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แยกจากกันเมื่อไหร่เนี่ยหมดแล้ว
3 วินาทีพอ
ถ้าคุณอยากจะยื้ออำนาจไว้กับคุณนานๆคุณก็ต้องถือไว้อย่างนี้
ถือไว้นานที่สุด
แต่คุณยื้อได้ไม่เกิน10วินาทีหรอก
เขาก็จะด่า <laughs> เมื่อไหร่จะหย่อน
เดี๋ยวก็บอกลง ถูกไหมไม่ว่าคุณจะหวงอำนาจแค่ไหนสุดท้ายคุณก็ต้องปล่อยพอปล่อยแล้วหมดแล้วคุณก็จะไม่เห็นพวกด็อกเตอร์มาเดินไหว้แม่ค้าเขาขายข้าวแกงอีกต่อไปเพราะอำนาจถูกโอนให้เขาละเนี่ยพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ปุ๊บเนี่ยพวกขุนนางเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าเขามีวิธีสมัยก่อนเขาต้องรอให้ข้างบนแต่งตั้งนะ
ครับ ครับ ฮะ
ตอนนี้เขารู้ละว่าเขาสามารถขึ้นสู่อำนาจสูงสุดได้โดยพรรคการเมือง
อ๋อ
วิธีที่จะขึ้นสู่อำนาจสูงสุดเขาต้องตั้งพรรคการเมืองขุนนางเขาก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยตอนนี้ต้องมีพรรคการเมืองแล้วนะและนั่นก็คือที่มาของพรรคเก่าแก่ของประเทศไทย
พรรคการเมือง อ๋อ
มันมีกำเนิดมาอย่างนี้พรรคเก่าแก่ก็เกิดมาอย่างนี้เพราะว่าถ้าคุณไม่ตั้งพรรคการเมืองคุณไม่เข้าสู่อำนาจเดี๋ยวใครก็ไม่รู้มาใช้อำนาจแล้วไอ้ผลประโยชน์อภิสิทธิ์อะไรที่คุณจะคุ้มครองมันยังไงตรงนี้เขาออกกฎหมายมาฉบับเดียวคุณก็กระเด็นแล้วถูกป่ะคุณครองที่ดิน100
อืม
ไร่1,000 ไร่เขาบอกเอ้ยต่อไปนี้ให้ก็ไม่เกินคนละ10 ไร่คุณจะทำไงอ่ะ
พรรคเก่าแก่แต่ว่าพรรคใหม่ล่ะ
พรรคเก่าแก่ อันนี้ยังไม่ถึงอันนั้นไปถึง
<laughs> ยังไม่ถึง
มันก็เกิดชนชั้นใหม่ขึ้นมา
เออ
ใช่ไหมชนชั้นกลางข้าราชการเนี่ยเดิมขุนนางส่วนหนึ่งมาเป็นข้าราชการแล้วประชาชนเนี่ยพอตอนหลังมันก็มีการศึกษา
ฮะ
ใช่ป่ะ
อ่า
มีการศึกษามันก็ขยับฐานะมันก็มาเป็นข้าราชการข้าราชการมันก็โตเมื่อก่อนนี่ขุนนางมีนิดเดียวเดี๋ยวนี้ข้าราชการเอาเฉพาะตำรวจอย่างเดียวอ่ะ
เอาว่า
พี่ดูดิมีกี่แสนคนอ่ะ
เอาว่าทั้งหมดเป็นล้านมั้ง
โอ้ยเกินล้านครับ
เกินล้าน
เกินล้านผมเรียกว่า10 คนจะมีข้าราชการทั้ง2 คนนะมั้ย
ข้าราชการเยอะ
เยอะมากเนี่ยมันก็จะเป็นชนชั้นใหม่ขึ้นมา
อ๋อชนชั้นราชการ
แล้วมันก็จะมีชนชั้นพ่อค้าใช่ป่ะ
ชนชั้นพ่อค้า
พ่อค้าพอตอนหลังเนี่ยมันก็แต่ตอนนี้เราไม่พูดถึงเรื่องพรรคการเมืองเราก็จะไม่ไปลงลึกตรงนี้ชนชั้นพ่อค้าเนี่ยมันก็ตอนหลังเขาก็ค้นพบว่าเงินสามารถ
สื่อ
ได้มันก็เกิดพรรคใหม่อย่างที่พี่ว่าเลยแหละแล้วตัวอย่างของ
<laughs>
ธุรกิจการเมืองเนี่ยชัดเจนที่สุดมันก็คือ
พรรคการเมืองใหม่ๆเป็นลักษณะของการซื้อ่
ใช มันก็อย่างผมคิดว่าทุกคนก็รู้ว่าธุรกิจการเมืองเนี่ยมันมีใครบ้าง
ได้
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาละกันถูกไหมฮะ
พรรคการเมืองซื้อคะแนน
แล้วมันก็จะเกิดชนชั้นที่ในชนชั้นกลางเนี่ยชนชั้นกลางอะไรนี่มันโตขึ้นมามันก็จะมีคนเยาวชนคนรุ่นใหม่พวกนี้มีการศึกษาแล้วนี่
เอาพวกนี้เป็นพรรคการเมืองหรือเปล่า
ไม่ใช่พรรคการเมือง
อ๋อเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มชนชั้นกลางไง
จุ่มชนชั้นกลาง
ชนชั้นกลางมันโตไงมันขยายเมื่อก่อนมันมีแต่ไพร่ถูกไหมมีแต่เซิร์ฟ
อ๋อ อ๋อสมัยก่อนมันไม่มีชนชั้นกลาง
พอมันเปลี่ยนแปลงการปกครองมันมีตรงนี้ขึ้นมา
ชนชั้นกลางก็เลยเติบโต
แล้วชนชั้นกลางมันก็ประกอบไปด้วยนี่ข้าราชการถูกไหมข้าราชการพ่อค้านักธุรกิจพนักงานใช่ป่ะพวกอาชีพอิสระแล้วลูกหลานคนเหล่านี้ตอนนี้มันมีการศึกษาแล้วมันก็เลยกลายเป็นคนรุ่นใหม่
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ๋อ การศึกษา
สมัยก่อนมันไม่มีคนรุ่นใหม่เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนมันก็ทำนาเหมือนกันหมดอ่ะ
การศึกษาไม่มีทุกคนนะ
คุณภาษาชื่อตัวเองคุณยังอ่านไม่ออกเลยอ่ะ
อื ม
ถูกป่ะคุณก็ทำนาไปคุณก็ทำสวนคุณก็ทำประมงไปใช่ไหมคุณจะมาปฏิวัติอะไรสังคมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
คนรุ่นใหม่คือพวกที่มีการศึกษา
ถูกทีนี้ต่อไปลักษณะของคนรุ่นใหม่ทีนี้ผมจะมาพูดเรื่องคนรุ่นใหม่แล้วนะเมื่อกี้ปูพื้นทฤษฎีไปแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนกันนี่เป็น universal เลยเป็นสากลเลยเขาจะมีค่านิยมอยู่ 2-3 เรื่องเขาจะพูดอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะจริงๆแล้วมันก็อยู่ใน3เรื่องนั้นเนี่ยคือ1เขารักความเสมอภาค
อืม
2รักความยุติธรรมอันนี้หมายถึงคนรุ่นใหม่หัวก้าวหน้านะ
อืม ครับครับ
ไม่ใช่คนรุ่นใหม่แบบเรื่องอะไรฉันไม่สนใจฉันสนใจในเรื่องฉันคนเดียวไอ้พวกนั้นไม่พูดถึง3เขารักเสรีภาพสิทธิ์ในการเลือกนะครับ3อันนี้เนี่ยเอาผมยกตัวอย่างเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องความเสมอภาคความเสมอภาคในสังคมเนี่ยอย่างที่เราทราบกันสังคมเนี่ยจะให้มันอยู่ด้วยกันได้ด้วยความผาสุกมันก็ต้องมีความเสมอภาคเอาอย่างเรื่อง
เออ เออเออ
one man one vote ประชาธิปไตยนี้ชัดเจนใช่ไหมครับเป็นเรื่องความเสมอภาคคุณจะเป็นเจ้าสัว100
ใช่ใช่ใช่
ล้านไม่สนผมก็มีสิทธิ์มีเสียงหนึ่งเสียงเท่าคุณเหมือนกันใช่ไหม
อืม อืม ใช่
เวลาผมเข้าแถวอยู่ในไลน์เนี่ยคนก็ไม่ควรจะมาตัดคิวต่อหน้าผม
อ่า
ถูกไหม
รัดคิวไม่ได้
คุณไม่ควรจะมาลัดคิวแต่ในบางครั้งการลัดคิวนี่มันก็เป็นสิ่งดีนะ
เออ
อย่างเช่นเรามี พอเรามีเรื่องโควิดเรื่องอะไรมาเงี้ยมันมีวัคซีนตัวใหม่ๆเราก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี
อืมอืม
ใช่ไหมมันก็มีข่าวมาทั้งสองทางอะว่าดีไม่ดีเราก็ยังไม่รู้ไงก็ให้พวกนักการเมืองเขาลัดคิวไปก่อน
อืม <laughs> ให้เขาไปทดลองกันนะ
ใช่ไหม ให้เขาไปทดลองก่อน
<laughs> อันนี้ประชดแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาฉีดแล้วมันปลอดภัยประชาชนก็ไปฉีดอันเนี้ยดีเราไม่ต้องเสมอภาคกับเขาเราให้เขาไปเลยใช่ไหม
<laughs> อ๋อ อันนี้ดี โอเค
แล้วถ้าเกิดเขาฉีดแล้วตายก็ดีอีกอ่ะเพราะนักการเมืองก็จะได้หมดไป
อันนี้ เขา อาสาที่จะเป็นไปทดลอง
เป็นหนูทดลองยา นักการเมืองหมดโอ้โหประเทศนี้ก็จะ
<laughs> โชคดีที่ยังไม่หมด
โชคดีใช่ไหม มันมีอมตะวาจาของอาซิมคนหนึ่งผมไปเจอใน TikTok แกบอกว่าอันนี้เรื่องตลกนะเรื่องตลกขออนุญาตเล่า
ครับ
คลายเครียดนิดนึงเขาบอกว่าญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหวฟิลิปปินส์มีไต้ฝุ่น
อ่าใช่
ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหวอินโดมีภูเขาไฟ
อ่าฮะ ไฟระเบิดเออ
แต่เมืองไทยมีนักการเมืองแล้วแกก็ตบท้ายด้วยบอกว่าหรือเชื่อว่าชิบหายไม่แพ้กัน อันนี้ไม่ได้ผมพูดนะอันนี้อาซิม
<laughs> อ๋ออ๋ออาซิมบอกว่าสี่อย่างนี้มันแย่พอกันอ๋อแย่พอกันโอเคโอเค
สี่อย่างนี้เป็นมหันตภัย อันนี้เรื่องตลก
อันนี้เปรียบเทียบได้ดีเปรียบเทียบได้ดีอ่า
คุ ยสนุก ความยุติธรรมเนี่ยจะให้สังคมอยู่กันได้ด้วยสงบสุขมันก็ต้องมีความยุติธรรมถูกไหมถ้ามันไม่มีความยุติธรรมนะโอ้เดี๋ยวความเร็วรถมันก็เปลี่ยนได้ถูกป่ะ
อืมอืม
อย่างเงี้ยอันที่2อันที่3ก็เรื่องเสรีภาพคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องการเสรีภาพในการเลือกในการใช้ชีวิตในการแสดงออกเป็นตัวตนของเขาก็เราก็เห็นชัดเจนทุกวันนี้มันก็มีกลุ่มต่างๆออกมาเยอะแยะกลุ่มเพศที่3กลุ่มทางเลือดกลุ่ม L เลสเบี้ยนเกย์กลุ่มอะไรใช่ไหมเขาคิดว่าเขาได้รับการละเลยอ่ะเขาก็ต้องออกมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรของเขาถูกไหมฮะแต่สำคัญนี่คือ2ตัวแรกเนี่ยคือความยุติธรรมกับความเสมอภาคถ้ามันไม่มีนะคนรุ่นใหม่เขาจะออกมาใช้เสรีภาพไม่ว่าคุณจะยอมหรือไม่ยอมก็ตามเขาจะลงถนน
ใช่ใช่ ถูก อืม
ใช่ปะ
การใช้เสรีภาพเพื่อสองอย่างข้างบนนะ
ทีนี้ผมจะพูดต่อคนรุ่นนุก่อนเนี่ยอย่างยุค14ตุลาเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง
อือฮึ
สมัยนู้นเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ทันนะพี่ก็ยังเด็กมากก็รุ่นนู้นเราก็อ่านศึกษาจากเอกสารแล้วก็พูดคุยกับผู้คนบ้างนะมันเริ่มมาจากอย่างที่เราทราบเนี่ยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันก็จะมีคนนู้นคนทหารยึดอำนาจผลัดเปลี่ยนวนเวียนมาแต่มันไม่มาทำอะไรให้ดีขึ้นน่ะทุกคณะที่มาทำก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นอ่ะอย่างมารุ่นสฤษดิ์ธนรัตน์เราก็รู้โอ้โหสฤษดิ์รวยขนาดไหนอ่ะ
อ่าไม่ทันไม่ทัน อืม อืม
แล้วก็มีเยอะอนุภรรยาสมัยก่อนนะถ้าเห็นสาวๆขับรถเทานุสเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะใช่เพราะแกจะซื้อรถเทานุสแจกคนละคันเคยได้ยินนะอันนี้ผมไม่ทันอ่ะพี่ก็ไม่ทันแต่ว่าเรา
<laughs> อ๋อเออ เออ อันนี้เป็นอันนี้เราไม่รู้กัน
อ่านเราศึกษาจากเอกสารมันอย่างนี้แล้วก็ทำอะไรมันก็เพื่อเครือญาติพอหมดสฤษดิ์ไปถนอมประภาสมันก็เครือญาติสืบทอดอำนาจอีกอ่ะ
<laughs> ครับ เออเหมือนกัน
ถูกไหม จอมพลถนอมกิติกจรเป็นนายกรัฐมนตรีจอมพลประภาสจารุเสถียรเป็นผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
ลูกชายพอจอมพลถนอมคือพันเอกณรงค์
ครับ
นะใช่ไหมก็ไปแต่งงานกับลูกสาวจอมพลประภาสอีกโอ้โหใหญ่สุดเลย
วิธีนี้ดีมาก อืม
ตอนเป็นกลายเป็นตอนนั้นเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรผู้อำนวยการรักษาพระนคร
อ่าใช่ใช่
จอมพันเอกณรงค์กิติกจรเนี่ย
ใช่
ใหญ่สุดแล้วมันก็คนก็เห็นละมันก็วงจรอำนาจมันก็อยู่ในเครือญาติอ่ะมันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแล้วอย่างนั้นจะปฏิวัติ2475มาทำไมให้มันเป็นประชาธิปไตยซึ่งมันไม่เป็นอ่ะถูกป่ะเสร็จแล้ว
อืมไม่เป็น
มันเรื่องจุดที่มันจะมาเกิด14ตุลาเนี่ยมันมาเกิดอย่างนี้คือตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ทุ่งใหญ่นเรศวรที่เคยได้ยินไหม
ได้ยินดิในข่าว
พวกทหารพวกข้าราชการเนี่ยเขาพาดาราไปเที่ยวเขาเอาฮอกองทัพบกไป2ลำไปที่ทุ่งใหญ่นเรศวรไปล่าสัตว์ไปยิงกระทิงยิงวัวแดงอะไรเงี้ยหัวหน้าอุทยานเขาบอกไม่ได้พวกนี้ก็ไม่ฟังไม่สน
ใช่ อืม ใช่ใช่ อืม
ขนพรรคพวกตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเสร็จแล้วขากลับเครื่องมันมาตกลำเขาก็ไปพิสูจน์กันหนังสือพิมพ์ก็เอามาลงตอนนั้นข่าวมันปิดไม่อยู่แล้วไงเขาก็เห็นว่าอันนี้มันมีซากวัวแดงนะซากกระทิงไปยิงมาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้โหความผิดนี่มันหลายกรรมหลายวาระเลยแล้วแต่ละข้อหานี่มันหนักๆทั้งนั้นนะ
ครับ อืม
คุณเอาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพซึ่งเป็นยุทธปัจจัยไปใช้เที่ยวเล่นส่วนตัวคุณเข้าไปบุกรุกเข้าไปในป่าสงวนคุณเข้าไปยิงสัตว์สงวนโดยไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมแล้วก็พอเกิดเหตุทำเฮลิคอปเตอร์หลวงพังคุณจะมาปกปิดความผิดอีกนี่มันแบบว่าแต่ละกระทงมันร้ายแรงทั้งนั้นอ่ะพอเครื่องตกปรากฏว่ายังไงรู้ไหมนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเอามาแถลงว่าไอ้ฮอที่ตกเนี่ยมันไปภารกิจลับคุ้มครองนายพลเนวินของพม่า
ครับ ภาคีลับ อืม
แต่ข่าวมันออกมาแล้วอะว่าเขาเจอซากวัวแดงซากกระทิงคุณไปคุ้มครองนายพลเนวินมันจะมีซากกระทิงซากวัวแดงอยู่ในฮอเฮลิคอปเตอร์ได้ไง
เอ่ ก็โกหก ให้เขาจับได้
ถูกต้องก็เกิดความไม่พอใจมันก็มีใบปลิวอย่างที่พี่พูดเนี่ยเขาส่งใบปลิวก็ออกแถลงการจัดชุมนุมกันมันก็เกิดมีเหตุการณ์ที่ว่านักศึกษารามคำแหง9คนหรือ10คนที่ว่าถูกคัดชื่อออกเพราะออกมาคัดค้านเรื่องนี้สมัยนั้นถ้าจำไม่ผิดก็คือดร.ศักดิ์ผาสุกนิรันดร์เป็นอธิการรามแต่ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ
<laughs> อืม
พอจากจุดนี้มันกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวความประท้วงมันก็ลุกลามเนื่องจากอย่างที่ผมบอกมันไม่มีความยุติธรรมมันไม่มีความเสมอภาค
อืม อืมอืม
นักศึกษาก็จะใช้เสรีภาพแหละทีนี้
ใช่ใช่
คุณห้ามเขาไม่ได้เขายอมตายเขาลงถนน
สมัยนั้นเขาคือคนรุ่นใหม่ <laughs>
เขาคือคนรุ่นใหม่เขาก็ออกมาเรียกร้องถูกไหมออกมาเรียกร้องพอตอนหลังเนี่ยนักศึกษาเอาผมตัดรายละเอียด14ตุลาไม่คุยตอนหลังก็ชนะถนอมประภาสก็หนีออกนอกประเทศไปใช่ไหมนักศึกษา14นักศึกษารุ่นนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับชัยชนะตอนนั้นนักศึกษานี่มีบทบาทมากพูดอะไรใครก็เชื่อโอ้โหขึ้นโรงพักนี่แบบแล้วข้าราชการนี่นะตรงข้ามตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ช่วงนึงเขาบอกว่าเขาประกาศว่าไม่ต้องใส่เครื่องแบบมา
ครับ อืม เดี๋ยวจะโดน
ให้มาเปลี่ยนที่โรงพักให้มาเปลี่ยนที่ทำงาน
<laughs> คนเกลียด
กลายเป็นคนเกลียดข้าราชการแล้วสภาพการเนี่ยมันอยู่ได้2ปีแล้วมันก็เกิด6ตุลา19ในช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นพอพลังนักศึกษาพลังก้าวหน้าเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยยุคนั้นมันเป็นยุคสงครามเย็นอย่าลืมมันมี
เวียดนามสงครามเวียดนาม
มันสู้กัน 2ฝ่ายฝ่ายค่ายเสรีกับฝ่ายค่ายคอมมิวนิสต์ถูกไหม
อืม
คอมมิวนิสต์เขายึดเขาแผ่ลงมาละเวียดนาม มรลาวเป็นคอมมิวนิสต์หมดละ
อืม
ใช่ไหมก็เหลือประเทศไทยเนี่ยมันยังเป็นเสรีนิยมอยู่มันยังเป็นทุนนิยมอยู่ทีนี้พอพลังนักศึกษามันขึ้นมาพลังนักศึกษาเนี่ยมันเป็นหัวก้าวหน้าถูกไหมพอมันเป็นหัวก้าวหน้าเนี่ยมันก็ไปเข้ากับคือเขาจะชอบอะไรที่มันเป็นสังคมอุดมคติโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ครับ อ่า
พอเอาคอมมิวนิสต์เอาสังคมนิยมมาเสนอเนี่ยเขา ก็รับอ่ะเขาก็ get อ่ะ
ครับ
ถูกป่ะก็เหมือนกับแบบสมัยเนี้ยแบบที่อเมริกาเข้ามาแทรกซึมเนี่ยกับ
อ่าอ่า
รุ่นเนี้ยเขาก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ
ใช้ แบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันเลยมันก็จะมีเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสื่อสังคมโซเชียลมีเดียครูอาจารย์ NGO สมัยนู้นนะ NGO มันยังไม่ค่อยมีบทบาท
อืม
เขาก็จะแทรกซึมลงมาจัดตั้งลงมาตามมหาลัยต่างๆฝ่ายซ้ายเนี่ยเขาจะลงมาจัดตั้งทีนี้ฝ่ายขวาเขาก็กลัวเขาก็มองแล้วว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยอาจจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยวางแผนเขาก็เลยจัดองค์กรมาสู้เพราะฝ่ายซ้ายนี่เริ่มจะเติบโตในหมู่คนรุ่นใหม่ในหมู่นักศึกษาละฝ่ายขวาเนี่ยเขาก็ต้องจัดขบวนการอย่างกระทิงแดงนวพลผู้พันตึงอะอะไรจำได้ไหม
จำได้
นั่นแหละกระทิงแดงเฉลิมชัยมัชฌากรรมเป็นแนวร่วมทางช่างกลพวกนี้จะเป็นแนวหน้าคอยปะทะกับนักศึกษามหาลัยพวกจุฬาธรรมศาสตร์นะแล้วก็เขาก็จะจัดจ้างลูกเสือชาวบ้านไทยอาสาป้องกันชาติ
อืม อืม พวกฝ่ายขวาแหละ
อันนี้มวลชนฝ่ายขวาเราก็จะเห็นว่ามี พลโทอุทานสนิทวงศ์
อืม
ใช่ไหมสมัครสุนทรเวชอะไรกลุ่มพวกนี้ออกมาคอโจมตีฝ่ายขวาก็สู้กันทีนี้ไอ้นักศึกษาเนี่ยมันเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะมันจะไปมันก็ไม่ทันเกมพวกนี้ใช่ไหมมันจะไปสู้พวกนี้ได้ยังไง
อืม อายุก็ไม่มากเท่าไหร่ 20
อายุก็ไม่มากใช่มันก็พอตอนหลังเนี่ยพวกนี้ก็เริ่มเข้ามาสร้างมวลชนเข้ามาตานละนักศึกษามีจัดตั้งไงเขามีหมดใช่ไหมแล้วเขาตั้งลูกเสือชาวบ้านในทั่วประเทศเลย
อืม ดังอืม
พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์6ตุลาหาว่าไปการ นักศึกษาในธรรมศาสตร์ไปแสดงแขวนคออะไรอย่างนี้ไปก็มีการแสดงอะไรแบบนั้น
คอมมิวนิสต์ อ่า อ่า
คนก็มาล้อมธรรมศาสตร์แล้วก็มีรูปเห็นไหมสล่างบุญนาคดูดบุหรี่ถือปืนยิง <laughs> นะรูปนั้นผมยังเห็นอยู่
อ่า
ซึ่งตอนนี้แกก็เสียชีวิตไปละก็มีการกวาดล้างเสร็จปุ๊บทางทหารเขาก็เป็นฝ่ายขวาชนะทางทหารเขาก็เอา คุณธานินทร์ไกรวิเชียรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ทีเนี้ยคุณธานินทร์ไกรวิเชียรเนี่ยแกเป็นมีลักษณะแกเป็นขวาสุดโต่ง
ครับ
เนาะอนุรักษ์นิยมแบบสุดขั้วเลยอะแกก็อยู่ได้ปีเดียวเพราะว่าตอนนั้นนะบ้านเมืองมันแตกแยกผมเคยพูดในคลิปก่อนนะบอกว่าสังคมไทยลักษณะพิเศษเนี่ยของสังคมไทยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันด้วยความปองดองนะตระกูลไทยลาวเนี่ย
ครับ
แต่คุณธานินทร์แกไม่อย่างนั้นแกเป็นคนที่มีลักษณะว่าถ้าแกถูกคุณไม่เหมือนแกก็คือคุณผิดโลกนี้ไม่มีสีเทาดีชั่วผิด
ครับ ครับ
ถูกแกจะเอาหลักนิติศาสตร์อย่างเดียวอ่ะไม่เอารัฐศาสตร์เลยอ่ะถ้าคุณผิดผมก็ต้องปราบคุณตอนนั้นเนี่ยมันไม่ปองดองไงเยาวชนคนรุ่นใหม่ถึงต้องเข้าป่า14ตุลานี่เข้าป่ากันเนี่ยอย่างคนที่พวกเรารู้จักเนี่ยเยอะแยะ
ก็พวกที่เป็นวีรชนสมัยก่อนก็อยู่ในป่าก็รอดตอนนี้ก็ออกมาเล่นการเมืองกัน
แต่พวกนี้ก็ไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะพรรคคอมมิวนิสต์เขาก็ไม่ยอมรับพวกนี้เป็นพรรคคอมมิวนิสต์นะเป็นสมาชิกพรรคเขาเรียกว่าเป็นแนวร่วม
คล้ายๆเข้าไปอยู่ด้วย ก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์สายตรงหรอก
ไม่ใช่แล้วโดยลักษณะของนักศึกษาพวกนี้ก็ไม่ใช่คอมมิวนิสต์
อยู่ไม่ได้หรอก
คือเขานิยมสังคมนิยมเขาชอบสังคมนิยมแต่ถ้าไปถึงขนาดคอมมิวนิสต์กรรมสิทธิ์รวมทุกคนบ้านเบิร์นคุณต้องมายกในส่วนกลางหมดอะไรอย่างนี้เขาไม่ถึงขนาดนั้นไง
อืมอืม เขาเป็นคนชั้นกลางที่มีความสุขสบายอยู่ในเมืองเนาะ
ใช่เขาจะสไตล์แบบ
เป็นลูกคนมียากินนะ
ซ้ายอ่อนๆเขามีความรู้สึกว่ามันเขาได้ทำอะไรเพื่อสังคมอุดมคติอะไรอย่างนั้นใช่ป่ะทีนี้พอคุณธานินแกสุดโต่งอย่างเงี้ยสุดท้ายแกก็อยู่ไม่ได้ก็คิดดูดิคนรุ่นใหม่เข้าป่าหมดอ่ะ
เออ ครับ ครับ อืม
ตอนหลังทหารเนี่ยพลเอกเกรียงศักดิ์ชัยมนันท์แกก็บอกโหอย่างนี้ไม่ไหวไหมโอ้โหทหารว่าทหารขวาแล้วนะทหารว่าทหารอนุรักษ์แล้วนะแกอนุรักษ์กว่าทหารอีกอ่ะ
ครับ อืม
โอ้คนนักศึกษาเข้าป่าหมดเลยมันสุดท้ายแกก็
บ้านเมืองก็ลำบากนะ
ลำบากพี่ลองดูดิแล้วถ้าใช้หลักแล้วไอ้นิติศาสตร์อย่างเดียวไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์อะปกครองประเทศได้ไหม
ก็ทุกอย่างก็จะเอาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อย่างตอนนี้ในกรุงเทพมีสลัมกี่แห่ง คุณผิดใช่ไหมว่ากันตามหลักนิติศาสตร์ผิดหรือถูกผิดผิดต้องย้ายออกไปพรุ่งนี้ต้องไล่หมดอยู่ได้ไหมประเทศอ่ะ
ก็กรียุค
กะลียุคถูกต้องยุคแกอยู่ได้ปีงพลเอกเกรียงศักดิ์ก็เอาแกออกไม่ไหวแล้วบอกโอ้โหนี่คุณจะอนุรักษ์เกินหน้าผมแล้วคุณจะขวาจัด
แต่รู้สึกว่าเกรียงศักดิ์ก็เป็นคนปองดองเหมือนกันนะ
โอ้เกรียงศักดิ์คนนี้เก่งมาก
อืมปองดอง
ปองดองโอ้โหคนนี้เยี่ยมพอหมดจากเกรียงศักดิ์ก็มาถึงพลเอกเปรมก็มาออกนโยบาย66
อืม อืม
23ไง
อืม
ก็กุนซือหนึ่งในกุนซือของพลเอกเปรมก็คือบิ๊กจิ๋วแล้วก็มีประเสริฐทรัพย์สุนทร
อ่า
ก็เป็นกุนซือบิ๊กจิ๋วอีกทีอดีตคอมมิวนิสต์นั่นแหละก็พอนักศึกษาพวกนั้นก็ทยอยกลับใช่ไหม
อืม
ทยอยกลับมาพอมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยนักศึกษาอย่างที่ผมบอกเนี่ยพอมันทยอยกลับมานักศึกษาพวกนี้เขาก็กลับมาเขาก็มากลับมาสู่สังคมเขาก็กลายมาเป็นชนชั้นกลางใช่ไหมแล้วต่อมาเนี่ยแต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังคงความเป็นฝ่ายซ้ายอยู่นะ
ครับ อืม
แต่เขาก็เดิมเนินวิธีทางของทุนนิยมอะทำมาค้าขายแล้วตอนหลังเนี่ยเขาก็จะไปอยู่กับพรรคการเมืองพรรคใหญ่พรรคหนึ่งซึ่งได้รับการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ครับ อืม
คนพวกนี้ผมไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาละกัน
ก็รู้กันอยู่แล้วอืม
ก็รู้ๆกันอยู่แล้วตอนนี้เอาผมคลิปนี้ผมจะจบไว้ตรงนี้ก่อน
สรุปว่าตอนนี้ประวัติศาสตร์ของ 14 ตุลาหรือว่าคนเดือนตุลานี้ก็มีประมาณนี้นะครับ
ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวทริปหน้าเราก็อาจจะพูดถึงคนรุ่นปัจจุบัน
รุ่นปัจจุบัน
ที่
โอเค
มี ความคล้ายคลึง
ใช่
ในเรื่องของ
มีความคล้ายคลึงกันยังไงแตกต่างกันยังไงอย่างนี้
ที่3 ข้อ ใช่3ข้อที่เราว่าเมื่อสักครู่นี้คนรุ่นใหม่จะมีความรักในเรื่องเสมอภาคความชอบความยุติธรรมแล้วก็มีเสรีภาพในการแสดงออกเราจะมายืนยันกันครับว่าคลิปหน้าเนี่ยคนรุ่นปัจจุบันมีไหมชอบไหมอยากไหม
ความยุติธรรม เสรีภาพสิทธิในการเลือก โอเคครับ
หรือว่าอาจจะไม่มีหรือมีก็ได้นะฮะความแตกต่างวันนี้เราก็ขอสรุปคลิปคนเดือนตุลาแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกผู้ชมครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ